สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพรจันทเกตุเอ่อหลายๆคนเนาะ เอฟ ซี หลายๆคนทักเข้ามาในช่อง Facebook ถามเรื่องหมู หมูคลอดหมูไม่ใช่หมูท้องอยู่บ่ เบิ่งให้หนูแน่ มื้อนี้แม่กุ้งก็เลยจะมาพาไปเบิ่งหมูในช่วง ระยะเวลาท้องเพิ่นต่างๆเนาะแล้วก็หมูที่ ยังบ่ทันได้ผสม เป็นลักษณะแบบไหนตั้งแต่ ยังไม่ผสมและ ใกล้สิถึงกำหนดคลอดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีหลายๆคนล่ะ ส่งรูปเข้ามาใน Facebook เบิ่งให้หนูแน่พี่ หนูหมู หมูหนูนั่นท้องอยู่บ่ หลายคนอยู่พี่น้องมาเดี๋ยวแม่กุ้งจะทำคลิปตอบในคลิปนี้เลยเนาะบอกว่า ช่วงระยะเวลาตั้งครรภ์ ต่างๆนี่เป็นแบบใดเนาะไปไปดูกัน อ่าเริ่มต้นจาก แม่ดำเนาะแม่ดำตัวนี้ยังไม่ผสมพี่น้องเพิ่นขึ้นแล้วละรอบนึงแล้วอ่าเพิ่นเป็นหมู ท้องที่ ท้องที่สองแต่ที่แรกแม่กุ้งว่าจะปลดละแต่ว่า พอมาคิดเบิ่งกับหมูในในในฟาร์มมันบ่หลายเนาะก็เลยให้โอกาสเพิ่นก่อน เป็นหมูสามสายเด้อตัวนี้เป็นหมูสามสายที่แม่กุ้งทดลองมาเป็นแม่พันธุ์เนาะ ท้องแรกเพิ่นบ่ผ่านดอก แต่ว่าให้โอกาสเพิ่นท้องที่สองเพิ่นเพิ่นขึ้นแล้วเนาะเพิ่นเป็นสัตว์ตั้งแต่อ่าจับลูกยานมที่ห้ามื้อพี่น้องห้าถึงเจ็ดมื้อเพิ่นนิ่งแล้วแต่แม่กุ้งยังไม่ได้ผสมเด้อ ก็เลยยังไม่ท้องเนาะ อ่ารอบหน้าเพิ่นก็อยู่ประมาณวันที่สองวันที่สามนี่แหละเพิ่นจะ ขึ้นอีกรอบที่สองล่ะแม่กุ้งจังค่อยสิผสมเนาะแม่กุ้งผสมเทียมร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะยังไม่ท้องจะมาพาเบิ่งท้อง ลักษณะท้องอ่าของหมูที่ ยังไม่ท้องเนาะ ท้องจะแปะพี่น้อง อ้วนอยู่เด้ อ้วนแต่ไม่มีท้องนี่ช่วงตรงนี้จะเป็น หม่ำเข้าไปเนาะจะเป็นกล้ามท้องไม่ป่องนะพี่น้องไม่ป่อง นี่อันนี้คือหมูยังไม่ผสมเนาะยังไม่ผสม นี่ดูง่ายๆนี่ท้องเพิ่นจะยังไม่ป่อง กล้องไม่กุ้งก็จะชัดบ่ชัดเห็นบ่ อ่ะเบื้องด้านข้างเพิ่นนี่ จะเป็นกล้ามเนื้อเข้าไป เนาะ อันนี้คือหมูอ้วนเด้บางคนน่ะจะบอกว่า หมูอ้วนหรือหมูท้องพี่อันนี้คือหมูอ้วนถ้าหมูอ้วนเนี่ยจะลักษณะนี้เห็นบ่ท้องท้องเพิ่นเบื้องด้านข้างก็ได้ นี่อ้วน หมูนี่อ้วนนะ แต่ท้องไม่ป่องเนาะอันนี้คือยังไม่ผสม เบิ่งง่ายๆพี่น้องอันนี้คือยังไม่ผสมพี่น้องเบิ่ง อ่าต่อไปก็คือมาดูหมูที่ผสมแล้วอันนี้ผสมแล้วผ่านไป ประมาณ เอ่อมื้อใดวะเกือบอาทิตย์ละ ประมาณผสมวันจันทร์วันนี้วันอะไรล่ะ วันนี้วันอะไร เมื่อนี้วันหยังเถอะ เอ่อผสมวันจันทร์ ได้หกวันเนาะ ผสม เย็นวันจันทร์พี่น้อง อันนี้คือหมูผสมแล้วแต่ว่า ผสมไปหกมื้อเฮาก็สามารถ เบิ่งได้เลยว่าเพิ่นท้องหรือเพิ่นบ่ท้องอันนี้ก็คือเพิ่นน่ะน่าจะติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จากการที่เฮาผสมไป หกถึงเจ็ดมื้อเบิ่งจากท้องเพิ่น ก็คือป่องออกมาแล้ว ตรงนี้ เพิ่นจะป่องออกมาแล้ว อันนี้คือหมูไม่อ้วนเท่าไหร่นะหมูกลางๆแต่ว่าท้องเพิ่นป่องเนาะเห็นไหม ผสมไปหกวันเฮาก็สามารถเบิ่งออกได้ว่าหมูนี่ ท้องบ่ท้องเนาะอันนี้คือผสมหกหกวันนี้ก็คือติดละร้อยเปอร์เซ็นต์คือหนึ่งอยู่ที่เรา มั่นใจยังเพราะว่าหนึ่งอยู่ที่เฮาจับสัตว์แล้วก็อยู่ที่เฮาผสมเนาะ อันนี้คาดการณ์ว่าติดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าผสมไปหกมื้อท้องเพิ่นป่องละ อ่ะเห็นไหม สามารถดูได้พี่น้องถ้าผู้ใดเลี้ยงหมูมาเป็นประจำอยู่บ่เซานี่ หมูผสม อ่า อาทิตย์ถึงสิบมื้อนี่เฮาก็เบิ่งออกเนาะว่าเพิ่นนี่สิติดบ่ติดอันนี้ก็คือติดแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องนี่เพราะว่าส่วนมากถ้าแม่กุ้งผสม อ่า จะ ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดตัวไหนไม่ติด ก็ต้องไปพิจารณาว่าหนึ่งเกิดจาก อ่าความสมบูรณ์ของเพิ่น อยู่บ่มดลูกพวกมดลูกพวกอ่าหรือเพิ่นจะ อายุหลายแล้วหรืออีกอย่างหนึ่งก็ที่น้ำเชื้อเนาะพี่น้องที่น้ำเชื้อ ก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าส่วนมากถ้าเกิดแม่กุ้งสมนี่ก็คือไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แม่กุ้งจะไม่สมเนาะ นี่ติดแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ทีนี้มาดูหมูที่ เอ่อ ผสมไปประมาณ ยี่สิบวันพี่น้องยี่สิบวันจะเป็นตัวนี้ตัวนี้จะเป็น ลูกครึ่งแฮมเชียร์เนาะสองสาย สองสายแฮมเชียร์พี่น้อง ลัดกับแฮมเชียร์เนาะ อันนี้ก็คือติดร้อยเปอร์เซ็นต์เบิ่งจากท้องเพิ่น ประมาณ สิบแปดวันเนาะ ผสมไปแล้วสิบแปดวันก็คือ ติดร้อยเปอร์เซ็นต์เบิ่งจากท้องเพิ่นก็คือมุ่นแล้วเนาะ มุ่นแล้ว สามารถเบิ่งได้พี่น้องสามารถดูได้ จิ๋ม สิบแปดวันถ้าเกิดสิบแปดวันจิ๋ม จะมีลักษณะบวมอยากขึ้นอันนี้ก็คือเหี่ยวก็คือติดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เบิ่งจากท้องเพิ่น อ่าอันนี้ก็คือหมูผสม ผสมไปสิบแปดมื้อเนาะเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปเบิ่งอีกตัวนึงผสมใกล้เคียงกันคือกัน ที่แม่กุ้งทำคลิปไปเนาะตอนนั้น ตัวนี้แหละอ่านี่เด้อที่แม่กุ้งแปะไว้ ที่ผสมเทียมหมูอันนี้ นี่แหละผสมใกล้เคียงกันกับ แม่ลูกเสี่ยวแฮมเชียเนาะเพิ่นก็ ติดแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปดู ตัวนี้เนาะที่ผสม ใกล้เคียงกันกับเอ่อ แม่แฮมเชียเมื่อกี้นี้เนาะ ห่างกันประมาณเอ่อสาม สามถึงสี่มื้อละพี่น้องติดแล้วเพราะว่าดูจากท้องเนาะนี่นี่บ่ ท้องเพิ่นจะเป็นเต็มๆดอก นี่เราจะเบิ่งช่วงนี้ อันนี้ก็คือหมูผสมประมาณเอ่อสิบแปดมื้อละไม่ที่มากุ้งบอกเนาะแต่จะผสมก่อน แม่อันนั้นอยู่หรือว่าผสมไก่กันเนาะว่าตัวใดผสมก่อนผสมหลังแม่กุ้งก็บ่แน่ใจแต่ เอ่อ น่าจะตัวนี้หลังเออตัวนี้ผสมหลังอยู่ประมาณสองถึงสามมื้อละอาจสิบอ่าท้องเพิ่นนี่น่าจะสิบห้ามื้อเนาะ ผสมไปแล้วสิบห้าวัน แม่กุ้งว่าเพิ่นติดแล้วแม่กุ้งมั่นใจจังใดก็คือจากประสบการณ์เนาะถ้าเกิดท้องเพิ่นเป็นแบบนี้ก็คือเพิ่นติดแล้วแล้วก็อาการต่างๆเนาะ ท้องจะ ตรงนี้จะขึ้นมานิดนึงเนาะพี่น้องเนาะเขาสามารถเบิ่งได้ผสมหมูอ่า หก เจ็ดถึงสิบวันนี่เขาสามารถเบิ่งได้ว่าหมูเขาท้องบ่ท้องเพราะว่าเบิ่งจากท้องเพิ่น อันนี้คือไม่ใช่ว่าหมูกินอิ่มนะกินอิ่มก็ระดับหนึ่งแหละแต่ว่าเขาก็เบิ่งง่ายๆเนาะหมูเพิ่นจะ ป่องออกมานิดนึงนี่ก็ติดเนาะพี่น้องเนาะติดร้อยเปอร์เซ็นต์ หุ่นเพิ่นกะกะบ่ถึงกับว่าอ้วน แต่ว่าท้องเพิ่นอ่ะให้บ่ท้องเพิ่นป่องเนาะ อ่าอันนี้ก็คือผสมห่างกันกับแฮมเชียร์อ่า อยู่ สี่ถึงห้ามื้อโดยประมาณเนาะตอนนั้นแม่กุ้งทำคลิปออกไปอยู่เนาะพี่น้อง นี่ อ่า ทีนี้ต่อจากแม่นี้จะเป็นอีกแม่หนึ่งที่ผสม อ่าติดแล้วล่ะประมาณได้เดือนกว่าเนาะจ้ะปะเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็นแม่ที่ท้องได้ประมาณเดือนครึ่งเนาะเดือนครึ่งพี่น้องท้องแบบออกแบบเห็นได้ชัดเลย นี่ท้องเดือนครึ่งเนาะ เห็นไหมท้องมันจะเต็มจะย่อน นี่ ดูง่ายเนาะแม่หมู ท้องไม่ท้องเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามีหลายคนละส่งรูปเขามา แม่แอนเบิ้งให้หนูแน่ มันท้องอยู่บ่พี่นะ ก็อยู่ที่เฮาหั่นล่ะแต่ถ้าเกิดแม่ไหนที่ผสม ผสมไปแล้วบ่มีอาการ ขึ้นหรือหยังกะ ก็มีบางอย่างก็คือท้องทิพย์เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวท้องทิพย์นี่เดี๋ยวแม่กุ้งจะมาทำเป็นคลิปอีก บอกพี่น้องว่าหมูท้องทิพย์นี่เพิ่นสิมีลักษณะแบบใดเนาะแล้วก็วิธีการเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้พามาดู หมูท้องในช่วงระยะเวลาต่างๆก่อนเนาะ มี บางเทื่อนี่สมไปบ่ขึ้นบ่ยังพอถึงจังหวะมาคลอดก็บ่มีลูกก็ท้องทิพย์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะ แนะนำวิธีดู แล้วก็แก้ไขยังไงเนาะแต่ว่า อันนี้มาทำคลิปดูท้องก่อนตัวนี้จะท้องหนึ่งเดือนครึ่งเนาะกำหนดคลอดเพิ่นก็ประมาณ น่าจะเมษา ติดแล้วพี่น้องติดแล้วแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ หมูแม่กุ้งก็ใหญ่กันอยู่เด้ อ่าตัวนี้มันจะอยู่ข้างแม่เฮมเชี่ยเมื่อกี้แหละ อ่า ผสมห่างกันอยู่ สองสามวันคือเก่าเนาะ แม่กุ้งจะเฮ็ดเป็นเดือนละสองแม่เนาะอันนี้ก็เดือนแม่กับตัวนั่นกับตัวนี้ละ อืมนี่ก็ท้องของท้องใหญ่แล้วเนี่ย ท้องใหญ่แล้ว ติดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าต่อไปจะเป็นหมูที่ อ่าเดือนมีนาคลอดเดือนมีนาเนาะ อันนี้ห้างคักเลยบัดนี้ถ้าเกิดว่าเพิ่นเริ่มใกล้สิคลอดใกล้สิคลอดนี่ท้องเพิ่นจะเด่น ขึ้นมาเนาะแล้วก็จะมีอ่าเต้านมขึ้นมานิดหน่อยอ่าอันนี้เดือนอันนี้เดือนเมษานี่คลอดเดือนเมษา นี่แล้วนี่ท้องมุน ถือว่า โอเคระดับหนึ่งอยู่ท้องมุน อ่าอยากจะพาไปดูหมูที่จะคลอด อ่าอันนี้คลอดเดือนมีนา บริยางไก่แล้วบัดนี้ เดือนมีนาอยู่ข้างกันเนาะอ่าเพิ่น ท้องประมาณสองเดือน ดูง่ายนี่ดูง่ายถ้าเกิดหมูท้องได้สองเดือน จะโดคลอดเดือน เพิ่นจะมีลักษณะนี้ก็คือเด่นเลยพี่น้องเด้อหมูที่ อ่าเดือนนี้เดือนอะไรธันวามกรากุมภามีนา ท้องได้สองเดือนเนาะ บางตัวนี่เห็นนี่บ่ เต้านมน้อยๆเพิ่นก็สิขึ้นนี่ นี่ อันนี้ก็คือ เดือนมีนาเนี่ยนี่ กำหนดคลอดเพิ่นเฮ้ยไม่ใช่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 เดือนมีนา อันนี้จะเป็นเดือน <laughs> น่าจะเดือนกุมภาพี่น้องพูดผิดพูดผิดเดือนกุมภาเนาะเดือนกุมภา เดือนกุมภา เอ่อนี้ ลักษณะคลอดก่อนเนาะเดือนกุมภาสองเดือนกว่าพี่น้อง โอ้ยไล่สเต็ปไปก็ ไล่ไล่ผิดไล่ไปถึงแล้ว <laughs> อ่า อ่าสงสัยท้องท้องอ่าของแม่ก่อนที่ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นเดือนมีนาเนาะพี่น้องเนาะเดือนมีนา เอ่อเดือนมีนาแล้วก็ เมษาแล้วก็พฤษภา มันหลายแม่พี่น้องอ่าเอาแบบคร่าวๆก่อนเนาะอันนี้ก็คือจะคลอดเดือนกุมภา อ่ากุมภา ท้องได้สองเดือนครึ่ง ถึง จะเข้าเดือนที่สามละ เพราะกำหนดคลอดเพิ่นกับประมาณเดือน เอ่อ กุมภา ประมาณช่วงกลางๆเดือนเนาะ ก็สิเหลืออีกประมาณเดือน เดือนครึ่งอ่าเดือนครึ่งเดือนครึ่ง อ่าสองเดือนเนาะหมูตั้งท้องสองเดือนหนา จะเป็นเต้านมขึ้นแล้วเนาะเต้านมเล็กๆ อืม ท้องก็ม่นพี่น้องนี่ยังแบบ ชัวร์เลยนี่เห็นชัด อ่าสองแม่นี้ก็จะคลอดใกล้เคียงกันเนาะ เปื้อนแน่จักหน่อยเด้อ อืมดูท้องชัดนี่เบิ่งเต้านมน้อยๆขึ้นจิ้มเพิ่นกะ อันนี้จะเป็นสองแม่นี้จะเป็นแม่สาวเนาะจะเป็นแม่สาวทั้งสองแม่ จิ้มเพิ่นก็จะเริ่ม แดง นิดนึง เพราะว่า อ่าแม่สาวนี่ จิ้มเพิ่นจะ ยังพันในขั้นในเคยคลอดลูกเนาะจิ้มเพิ่นจะมีลักษณะน้อยแล้วก็อ่ายังพันได้เคยอ่าฉีกขาดด้วยการคลอดลูก จิ้มเพิ่นก็เลยจะ เริ่มจาก ตั้งท้องนี่ใกล้คลอดอีกเดือนถึงเดือนครึ่งนี่ อวัยวะนี่เพศเพิ่นก็เริ่มเริ่มจะมีอาการบวม ค่อยๆปรับขึ้น โดยระดับเนาะ เห็นไหม นี่ กว่าจะถึงกำหนดคลอดเพิ่นก็จะค่อยๆบวมขึ้นบวมขึ้นเนาะ อันนี้บางคนก็จะทักมาถามพี่หมูนู้นนั่นจะแท้งไหม อ่ากำหนดคลอดเพิ่นอีกตั้งเดือนครึ่งคือเป็นจังซี่เนาะอีกเดือนครึ่งก็จะเป็นแบบนี้ก็คือแม่กุ้งจะบอกว่าปกติเนาะพี่น้องเนาะปกติของหมูแม่สาว อันนี้คือปกติของเพิ่นเนาะเพิ่นจะค่อยๆ อ่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะนี่ อีกเดือนครึ่งนี่นี่กำหนดคลอดเดือนกุมภาเพิ่นก็เริ่มมีเต้านมเล็กๆขึ้นมา อ่าประมาณนี้เด้ออันนี้เดือนกุมภาเนาะที่จะคลอดเดือนกุมภา ไปเดี๋ยวแม่กุ้งจะพาไปดูนี่ล่าสุดเลยนี่ จะคลอดวันที่สิบ สิบเอ็ดสิบสองนี่แหละประมาณนี้ละเนาะสองแม่ที่จะคลอดเดือนหน้าเนาะเดือนมกรา อันนี้ยิ่งแจ๋วเลยพี่น้องไปไปดูกัน อ่าจะเป็นแม่เตี้ยนี่แหละที่แม่กุ้งลงคลิปไป ก่อนหน้านี้หลายคลิปเนาะวันที่สิบสอง ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะจะเป็นสองแม่นี้อยู่ข้างกัน เต้านมเพิ่นก็ขึ้นชัดแล้ว ยังยังเด่นเลยนี่ เหลืออีกไม่ถึงสิบห้าวันเนาะ อ่าจิ้มเพิ่นก็เริ่มบวม เดี๋ยวเพิ่นในต่อไปนี้เพิ่นก็จะบวม บวมน้ำเนาะขึ้นอย่างเร็วเลยล่ะ เพราะเพิ่นจะถึงกำหนดคลอดแล้วแต่ถ้าแม่ไหนที่ อ่าแม่ที่จะเป็นเดือนกุมภาน่ะเพิ่นจะแดงเพิ่นจะแดงแล้วก็ บ่ขึ้นเร็วเนาะอันนี้ จักหน่อยเพิ่นก็สิค่อยๆบวมใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบวมอย่างเร็วเลยเนาะบวมน้ำแล้วก็ พอเพิ่นใกล้คลอดนี่มันก็จะเหี่ยวเนาะพี่น้องเหี่ยวช้ำ มื้อนั่นล่ะคือเฮาต้องเฝ้าเนาะอ่านี่ เดือนหน้านี่ท้องแบบ อย่างอลังการเลยแม่เตี้ย อ่าดูท้องตัวนี้ก็ได้เห็นอยู่ด้านข้างเพิ่น อันนี้ก็คือหมูแม่สาวเนาะหมูแม่สาว ง่ายๆพี่น้อง หลายๆคนก็ทักเขามาถาม ให้เบิ่งให้หนูแน่หมูท้องอยู่บ่บางคนก็ทักเขามาพี่ หมู กำหนดคลอดอีก อ่าสองอาทิตย์นี่เบิ่งให้หนูแน่ท้องอยู่บ่ ก็คือถ้าเพิ่นบ่เป็นลักษณะแบบที่คุณแม่กุ้งเฮ็ดคลิปไปนี่ก็คือไม่ท้องเนาะ บางคนนั่นเหลืออยู่ อาทิตย์สองอาทิตย์ บ่มีฮอดท้องบ่มีฮอดเต้านมก็ตอบได้เลยว่าบ่ท้องเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นเพราะหนึ่ง อ่า เบิ่งสัตว์เพิ่นนั่น บ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะสมไปแล้วเพิ่นอาจจะมีอาการขึ้น หมูแต่ละตัวนั้นขึ้นจะเป็นขึ้นเงียบ ขึ้นดุขึ้นห้านขึ้นหยังมันบ่คือกันเนาะหรือบางตัวอาจจะเป็นท้องทิพย์เนาะพี่น้องสมไปแล้วก็เงียบ บ่มีหยัง กะมีพี่น้องแม่กุ้งเคยเจอมาแล้วเนาะหมูท้องทิพย์นี่ อยู่ประมาณตั้งแต่เลี้ยงหมูมานี่ สิบกว่าปีนี่เจอประมาณสองแม่สองถึงสามแม่เนาะ แล้วเฮ็ดแบบใดล่ะบัดนี้เดี๋ยวแม่กุ้งจะมาเฮ็ดคลิป ให้ดูอีกหนึ่งอ่า คลิปต่อไปเนาะเดี๋ยว อ่าว่างๆพุ่นละเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องหมูที่ท้องท้องลม ท้องลมท้องทิพย์เนาะ กะมีพี่น้องหมูขี้ตั๋วเขาเจ้าเอิ้นหมูขี้ตั๋ว อ่ามื้อนี้กะ ประมาณนี้เด้อผู้ใดที่ สงสัยก็เอาไปเปรียบเทียบใส่หมูตัวเองเด้อเอาไปเปรียบเทียบใส่หมูตัวเอง ง่ายๆพี่น้อง ปกติหมูท้องถ้าเกิดท้องได้สองเดือนครึ่งนี่เพิ่นก็สิมี เต้านมเล็กๆขึ้นมาแล้วเนาะให้เฮาได้เบิ่ง ง่ายๆเนาะแล้วก็หมูที่ อ่า ใกล้สิคลอดนี่ห้างเด่นเนาะพี่น้องเนาะ บางคนสิบห้ามื้อทักเขามาถาม พวงนมก็บ่มี ท้องก็บ่มีถามว่าหมูหนูท้องบ่ มันก็บ่ท้องละหนูเอ้ยแต่ว่า เฮ็ดจั่งอ่า ก็บ่สรุปเนาะ แต่ว่าแม่กุ้งก็ว่าไม่ท้องแต่ จะให้สรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่สรุปก็ต้องรอให้ถึงรอบถ้าเกิดผ่านรอบที่ เฮานับไว้หนึ่งร้อยสิบห้าวันนี่เพิ่นยังบ่มีอาการ อยากคลอดบ่มีอาการคือหมูท้องนี่ แล้วก็บ่มีอาการเป็นสัดนี่ก็ต้องพิจารณาเนาะพี่น้องแม่กุ้งก็จะแนะนำไปแบบนี้เนาะให้มันผ่านรอบซะก่อนสมมุติว่า อ่าอีกสิบห้าวันนี่จะคลอดคือจังแม่นี่ อีกแค่อ่าสิบห้ามื้อล่ะจะคลอดคือแม่เตี้ยกับแม่นี่เนาะเพิ่นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เด้อ แต่ถ้าหมูของอ่า ผู้ใดบ่มีอาการคือแบบนี้ ก็บ่ท้องล่ะแต่ว่าเฮาก็บ่ทันได้อยากเฮ็ดหยังเฮาก็ต้องรอให้ผ่านผ่านรอบในการที่เฮาจัดว่าเออกำหนดคลอดเพิ่นประมาณ วันที่สิบสอง สิบสาม เต้านมก็ยังบ่มีจิ้มก็บ่บวมท้องก็แปรๆรอไปอาทิตย์นึงก็ยังบ่เกิดอิหยังขึ้นเฮาก็แล้วแต่เฮาสิพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ อาจสิ เจ็บหรืออาจสิบางเทื่อนี่บางตัวก็คือแม่กุ้งเว้านี่ท้องทิพย์เนาะ พอผ่านรอบไปแล้วเพิ่นก็จะเป็นสัตว์ก็มีพี่น้อง หลายอันหลายอย่างเนาะเลี้ยงหมูแต่ไม่หมู ค่อยๆเบิ่งค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ เอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้ง นิภาพร จันทเกตุนำแน่เด้อจ้ะเดี๋ยวจะหาแนวมาเล่าสู่ กันฟังอีกเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้ะ